สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูดอกทุเรียน เรียกว่าออก กำลังบานเลยนะครับนี่กำลังตุมๆ เต็มเลยครับนี่ อันนี้ยังมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่มันชัดๆ เนี่ย กำลังไล่ออกกัน เรียกว่า ยิ่งด้านบนนะครับดู มัน ภาพมันไกล แล้วก็ดอกมันกำลังออกประมาณสักความยาวประมาณสัก2 เซนครึ่งเนี่ยแถวๆเนี้ย2 เซน3 เซนไม่เกินนี้ครับ ออกจากกิ่งนะครับ ช่อดอกออกจากกิ่งมาประมาณเนี้ยตุมๆ อันนี้คือไม่ได้ฉีดปุ๋ยเร่งตาดอกหรือเสริมอาหารเสริมทาง พวกเกี่ยวกับตาดอกนะครับ ส่วนมากเนี่ย <coughs> ส่วนมากผมเน้นที่ ใบไม้เนี่ย เวลา มันร่วงหรือที่ไหนก็ช่างผมจะกวาดมันรวมอยู่ที่ใต้ต้นหมด มันจะออกแนวๆลกๆว่างั้นเถอะ แล้วก็พวกปุ๋ยคอกเนี่ยหนึ่งอย่าง ก็นี่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่ดูชุดนี้ครับ ยันหลังกิ่งเลยครับนี่ชุดนี้นี่ ประมาณสัก3 เซน4 เซนได้มั้งครับเป็นกระจุกกระจุกเลย เรียกว่าดอกนี่โหอย่างแน่นเลยครับ ตามกิ่งนี้ ดูกับสภาพมัน พอมันเริ่มตูมนิดๆนะครับตูมประมาณเล็กๆเล็กๆอยู่ประมาณไซส์เนี้ย ไซส์เล็กๆเนี่ย เอาปุ๋ย แคลเซียมโบรอนมันจะบำรุงเกี่ยวกับพวกดอกทุเรียน พอฉีดตามกิ่งตามก้านทั่วไปเนี่ย หรือตามพวกใบก็ได้พอรวมๆกันแล้วเนี่ยดูสภาพมัน คือเร่งให้ดอกมันสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ ดูพื้นที่มันนะครับ เรียกว่ามีแต่ดอกทุเรียนทั้งนั้นเลย แน่น เนี่ย มุมไกลๆนะครับเรียกว่าออกหลังกิ่งเลยว่างั้นเถอะ ใต้ท้องกิ่งไม่ออกออกหลังเลย ค่อนข้างนี่ชุดแรกแน่นมาก เรียกว่าออกแน่นเลย ก็คือ 1การฉีดปุ๋ยแคลเซียมโบรอน 2พอ ระยะ พอเริ่มดอกขนาดเล็กๆเนี่ย ผมรดน้ำให้ทุกวัน เพราะว่า ดอกทุเรียนที่ออกมาใหม่ๆแบบเนี้ย คือเขาต้องการน้ำเพื่อจะส่งยอดใหม่ เพื่อจะส่งตาดอกให้มันเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นว่างั้นเถอะ ถ้ามันขาดน้ำ ช่วงเล็กนี่นะครับ ถ้าขาดน้ำปั๊บเดี๋ยวก็ช่อดอกพวกนี้มันจะลีบ เดี๋ยวร่วง ก็นี่ เรียกว่าการให้น้ำเนี่ยทุกเช้าแล้วก็ทุกวันด้วย ช่วงนี้นะครับ ให้มัน ตูมใหญ่ๆเท่าลูกมะเขือก่อน พอเข้าลูกมะเขือปุ๊บดอกเริ่มบานตอนนั้นก็ยังให้น้ำอยู่ ช่วงนู้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่ผมเรียกว่าให้น้ำทุกวัน เพราะว่าหนึ่งหน้าแล้งหน้าหนาวด้วย แล้วก็ส่งเสริมให้ดอกเขา แบบออกอย่างเงี้ย ติดแบบหลังกิ่งแบบนี้แหละ เนี่ยไล่ๆๆแบบเนี้ยโอ้เรียกว่าข้างบนแน่นมากปีเนี้ย ชุดแรกก็เต็มเลย ไม่ต้องรอชุด2ชุด3ครับ มัน กิ่งนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนี่เนื่องจาก รอยมันหักปลายยอดเพิ่ง ขึ้นมาใหม่ ยอดเก่ามันหัก ก็จะมีดอกออกสมๆแหลมๆแบบเนี้ย รวมทั้ง แบบนี้ด้วยขาดไปแล้วครับกิ่งบักใหญ่เลย มันก็เสียดายเหมือนกันแล้วก็ ส่งใบเลี้ยงพวกนี้อยู่เนี่ย ใหญ่ๆเข้มๆแบบนี้แหละครับ เพื่อจะให้มัน ผลิตสารอาหารเลี้ยงพวกดอกพวกนี้ไง พอถึงเวลาจริงๆแล้วกิ่งนี้นะครับกิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ย ใบสังเคราะห์แสงเนี่ยมันมีน้อย พอมันเริ่มออกดอกบานเนี่ยอาจจะได้เด็ดทิ้งเลยนี่พวกเนี้ยทั้งหลายแหล่แล้วเอาไว้แค่ลูกหนึ่งหรือสองลูกไม่เกินนั้นครับ เพราะมากกว่านั้น มันไม่มีปัญญาเลี้ยงเพราะว่าใบมันจำนวนใบมันมีน้อย ปีที่แล้วผมเคยเอาไว้หมดอะ ปรากฏว่า พอมีลูกเยอะขึ้น ใบพวกนี้ตายเลยมันจะดูดสารอาหารไปเลี้ยงลูกซะจนกิ่งพวกนี้ตายเลยไม่เหลือ มีทางเดียวก็คือ ถ้ามันออกบานมะเขือเมื่อไหร่ตัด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 ให้มันเหลือน้อยๆมากที่สุด แล้วให้มันติดลูกแค่ลูกสองลูกพอครับไม่งั้นพวกนี้ตายอยู่ไม่รอด ประสบการณ์ผ่านมาแล้วนะครับพวกนี้ เคยคิดว่าจะให้มันเลี้ยงแบบ ให้มันติดสักสองลูกสามลูกมันปรากฏว่ามันไปไม่รอด แทนที่มันจะติดลูกกิ่งนี้ตายตายเสร็จลูกก็ร่วง จากของเก่าที่เคยดูมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ เรียกว่าดอกออกเยอะครับนี่เยอะพอ กิ่งมันเล็กๆขนาดเนี้ย อันไหน ที่ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย อันไหนที่มันออกช่อตรงกลางนะครับ ช่อตรงกลางแล้วก็เป็นดอกเท่ามะเขือเนี่ย ก็เหลือไว้สักไม่เกิน2ลูก3ลูก ที่เหลือเด็ดทิ้งให้หมด เด็ดทิ้งให้หมดเพราะว่า กิ่งเขาจะโทรม โทรมแล้วก็ตาย แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับ แบบนู้น ที่มันใหญ่ๆแบบเยอะๆหนาๆเนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้เราปล่อยได้ อาจจะ4ลูก5ลูก อันนี้ปล่อยได้ แบบนั้นน่ะ แล้วข้างบนก็เหมือนกันเนี่ย ข้างบนนี่ก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปหรอกพบ ปล่อยให้มันคัดสรรกันเอง แต่ข้างล่างเนี่ย บางทีเราเห็นต่ำๆเนี่ย มันคัดสรรได้ เนี่ย แบบเนี้ย โอ้อย่างเยอะเลยครับนี่ ปีนี้เรียกว่า คือเราฉีดปุ๋ยแคลเซียมโบรอนให้ด้วย เนี่ย เสร็จแล้วก็รดน้ำทุกวันช่วงเนี้ย เพราะว่าทุเรียนพอออกดอกขนาดนี้คือทุเรียนเขาต้องการน้ำ เพื่อจะส่งช่อให้มันใหญ่ขึ้นสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือหนีแล้ง <laughs> เพราะว่าอีกสักหน่อยมันจะเข้าหน้าแล้งแบบ ไม่รู้จะแล้งขนาดไหนนะครับ ปีนี้ แล้งร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าฝนจะมาช่วยมันก็ดี ถ้ามีฝนมีอากาศเย็นชื้นมันก็จะทำให้ลูกทุเรียนเราดกขึ้น แต่ถ้าร้อน แห้งแล้งเมื่อไหร่เดี๋ยวเตรียมตัวร่วง <coughs> แต่ถ้า อีกข้างหน้าไปเนี่ย ถ้ามัน อากาศมันร้อนขึ้น ร้อนขึ้นฝนไม่ตกนะ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อฟาง เอาฟางมาปูพรมให้หมดเลยเนี่ย ปูให้ทั่วเลยว่างั้นเถอะ คือ ซื้อฟางมาเนี่ยเพื่อจะ ให้มันเก็บความชุ่มชื้นใต้ดิน เพราะว่า ประสบการณ์ของเก่าเคยเจอมาแล้วแบบเอลนีโญเนี่ยแล้งจัดเนี่ย โอ้เกือบตายเลยครับ ตอนนั้นนะรดน้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอรดเช้าเย็น พอเรารดเช้ารดเย็นหนักๆเข้าเนี่ยกลายเป็นว่า ต้นทุเรียนเรา ป่วยเลย รดเช้ารดเย็นนี่ ก็มันจะเป็นแบบเนี้ยนี่คือของเก่านะครับ ของเก่านี่รดเช้ารดเย็นคราวนี้น้ำมันไหลไง ตาน้ำออกเลย แล้วก็ต้องปาดแผลแล้วก็มาซ่อมบำรุงกัน หลายกิ่ง เพราะว่าช่วงนั้นนี่ มันแล้งจัดก็อัดน้ำ ข้างบนก็ร้อนข้างล่างก็น้ำแฉะ มันเลยไม่ balance กัน มันกลายเป็นว่า ร้อนแล้วข้างล่างแฉะ มันก็เลยกลายเป็น เน่ากิ่ง ปัญหามันนะครับ จะเป็นโรคน้ำซึมข้างต้น ก็ ถ้า กว่าจะถึงเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย ก็ว่าถ้าร้อนจัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อีกสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ดูว่า หมดมกราเข้ากุมภามีนาจะมีฝนมาช่วยไหม คือถ้ายังไม่มีแรงอย่างเดียวหน้าตั้งเนี่ยก็เตรียมหาซื้อฟางครับ เอาฟางมาคุมหน้าดินแล้วก็รดน้ำปกติของเรา มันจะได้ไม่ดันกับอากาศร้อนกับอากาศข้างล่าง คือให้มันมีความชุ่มชื้นข้างล่างโดยที่ไม่แฉะว่างั้นเถอะ คือไม่ให้มันแฉะแต่มันมีเปียก เปียกมีน้ำกิน เพื่อเลี้ยงต้นว่างั้น เพราะประสบการณ์ของเก่าเนี่ยคือ บนร้อน ล่างแฉะ กลายเป็นป่วย ปีนี้ก็ สะสมความรู้มาเรื่อยๆก็กลายเป็นว่า เดี๋ยวสักหน่อยก็จะต้องไปซื้อฟางมา คุมแล้วก็รดน้ำ ก็รดปกติของเรานั่นแหละ คราวนี้มันความชื้นมันก็จะมีอยู่ใต้ดิน พอ บวกกับใบไม้เราอยู่เนี่ยพวกเนี้ย บวกปุ๋ยด้วยใบไม้ด้วย มันก็จะส่งผลให้ ต้นทุเรียนเราไม่โทรม เนี่ยพวกใบงามๆอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่โทรม ไม่ร่วงหมด บวกกับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปุ๋ย เนี่ยช่วงนี้นี่มันกำลังออกดอกขนาดนี้เนี่ย สัก15 วันก็ได้10 วันก็ได้ครับ ประมาณเนี้ยฉีดแคลเซียมโบรอนบำรุงดอก บำรุงดอกทุเรียนให้มันสมบูรณ์ว่างั้นเถอะ แล้วก็ ดูผลต่างว่ามันจะยืดยาวขนาดไหนดกขนาดไหนเนี่ย ยิ่งข้างบนโอ้โหแน่นมากครับเนี่ยข้างบนนี่ออกดอกเต็มเลย เรียกว่า แน่นสุดๆ โอ้ยมองไม่เห็นครับมันไกลเกิน ภาพมันไกลเกินมองไม่เห็น เอาเป็นว่า รอบนี้ไว้ดูแค่นี้ก่อนเนาะครับ เผื่อมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเข้ามาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ เดี๋ยวลืมไป จะพาไปดูอะไรนี่ ผมซื้อองุ่นมาเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ วันที่27เดือนธันวา วันนี้วันที่ เท่าไหร่แล้วนี่22หรือ23แล้วไม่รู้ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับนี่ <laughs> เริ่มดู ซื้อมาวันที่27ประมาณ สภาพมัน ประมาณ25วัน 25 วันมันแตกขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ใช้ได้แล้ว อันนี้ใส่ปุ๋ย 2577 ปุ๋ยเร่งรากเร่งใบ เร่งรากเร่งใบเพื่อให้มันเจริญเติบโตว่างั้นเถอะ ยังเดือนกว่าๆ ยังไม่ถึง 2 เดือน ไม่ใช่เดือนกว่าๆ ครับ วันที่ 27 มาถึงปัจจุบันเนี้ย ยังไม่ถึงเดือนเลย เสร็จแล้วเนี่ย ปุ๋ย 2577 เนี่ย ผมก็แวะมาใส่พวกต้นพุทรานี้ด้วย พุทราแล้วก็พวกลำไยแคะ ดูดิ งามงามครับ นี่กำลังขึ้น กำลังแตก เสร็จแล้ว วนมาถึงกับทุเรียนเล็ก นี่ ปุ๋ยสูตร 2577 นะครับ นี่ ดูสภาพใบมันออกมา ตอนนี้นะครับ นี่ เป็นใบดาบแล้ว จากต้นโทรมๆ ที่เขาไม่เอาอ่ะ เขาให้มา เราก็มาเลี้ยงใส่เข่งไว้เงี้ย ตอนนี้มันจะสงสัยจะอยู่ท่านี้แหละครับ งานนี้กำลังแตกดีเลยครับนี่ เดี๋ยวเพิ่งใส่ไปสองครั้งนะครับนี่ เดี๋ยวครั้งสามครั้งสี่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง จะใหญ่งามขนาดไหนลองดูก่อน <coughs> เพราะว่าปุ๋ยแล้วมันเป็นปุ๋ยขององุ่น คือปุ๋ยเขาเร่งรากเร่งใบองุ่น เพื่อให้มันโตเร็วๆ เสร็จแล้วเราก็ มันเป็นสูตรเร่งรากเร่งใบ เราก็ใส่พวกนี้ไปด้วย พวกนี้ไปด้วย รวมๆ กันไปกันว่างั้นเถอะ แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันจะงามขนาดไหน เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ